สวัสดีค่ะยูจังค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว
อืม
กล่องแป้งโดคุณหนู หิ้ว
อืม
Ice-cream House ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะ ได้มาจากไหน ได้มา
เซ เว่น
แกะเลยแกะอย่างนั้นแหละลูกเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อตรงนี้โอเคตัด แกะดีๆนะคะลูกให้มันอยู่ในสภาพดีๆนะ
จังแกะดีอยู่แล้ว ว้าว แรมแดง
มีอะไรบ้าง
แป๊บเดียว โอ้แค่นี้เหรอ นี่
มีแค่นี้เหรอ โอเคได้ละ
แกะกันเลย โอ้ มีแป้งโด นะคะ
มีสีอะไรบ้างลูก
มีสีเขียว แกะกับสีเขียวมีสีส้มแล้วก็สีเหลืองค่ะ แล้วถ้วยอันนี้เราก็ทำอะไรคะโคนด้วย
เอาไว้ใส่ไอศกรีมไงลูก
ใช่แล้วทำไมมันไม่มีที่ฉีดเนี่ย จะได้ทำง่ายๆไม่มี เอานั้นเลยเหรอ
ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะลองดู ก็นี่เนี่ยที่นี่สำหรับบด
กลิ้งอันนี้สำหรับกิ้งนะคะกลิ้ง อย่างนี้
ก็ลองทำดูตามเนี่ยตามกล่องเขาทำยังไง
คุณแม่เขาจะไม่ให้ทำบนนี้นะเดี๋ยวเลอะ
ผสมสีได้ด้วยนะเนี่ย
คุณแม่คะแม่คะแม่คะฟังหนู
ผสมสีได้ด้วย
แม่คะฟังหนูก่อน บ้านในนี้แล้วดินน้ำมันจะเลอะไหม อาจจะเลอะนะ
ก็วางเนี่ยวางนี่
มา วางเว้นในนี้เวลาจะกิ้งให้แบนแบนมากๆบางมากๆต้องมีอะไรมาลอง
เดี๋ยวไปหาที่รอง
นี่นะคะเป็น ถ้วยใส่ไอศครีมค่ะแล้วมีแม่พิมพ์นะคะ แล้วมีจานด้วยนะคะมีไอศครีมโคน ด้วยนะคะอันนี้คือที่กลิ้งกลิ้งติ๊ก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 นะคะคันคันติ๊กจี นะคะ นี่ ที่เราได้มานะคะจากเซเว่น นี่ อันนี้นะคะจะเป็นแป้งโด นี่ เห็นไหม อันนี้จะเอาที่ฉีด
อันนี้ได้ไหมอ่ะ ใช้อันนี้ได้ไหม
อาจจะได้นะ เดี๋ยวจะแกะสีเหลือง
เออ
นะคะ
ทำอะไรก่อน อันนี้แม่พิมพ์มีรูปอะไรบ้าง
มีรูปหลายรูปค่ะ
อ๋ออันนี้รูปส้มรูปแตงโมอย่างนี้หรือเปล่าลูก
ใช่
สตรอเบอรี่
ใช่
อืม อีกอันนึงอะไรอ่ะผลไม้อีกเหรอ มีกล้วยมีสตรอเบอรี่
มีแต่กลิ้ง
ชมพู่เชอรี่
กลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้ง
ทำอะไรก่อนนะลูก
พี่จะใส่แม่พิมพ์อันนี้ค่ะ
ทำอะไรอ๋อทำผลไม้ก่อนเหรอ
ส้ม
ค่ะ
เหม็นอ่ะ
เหม็นอะไรแป้งโดนี่เหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ก็กินแป้งโดธรรมดา
แต่เหม็นอ่ะ
ไม่เหม็นแล้วลูกมันกิ
มีมีดไหมอ่ะ
นแป้งอะลูก
มีมีดไหม มีมีดปะ
นี่ไอศครีมโคน ทำอะไรอ่ะ ขอทำด้วยได้ไหม
อันนี้ทำอย่างนี้ติดติด
สีเขียวอย่างนี้ต้องเป็นรูปอะไรดี
องุ่นเขียว
กล้วยมั้งเนี่ยอันนี้กล้วยแล้วกันแม่ทำเป็นกล้วยแล้วกันแม่ทำช่วยนะ
กล้วยไม่สดเหรอ
ใส่ กล้วยกล้วยกล้วย
นี่ได้ส้มแล้ว นี่ได้ส้มแล้ว
โอเคได้กล้วยมาแล้ว ใส่ไอศครีมนี่ถ้วยของคุณแม่นะ
นี่ถ้วยของหนู
อันนี้กล้วยคุณแม่ใช่ไหมเนี่ยที่คุณแม่ทำใช่ไหม
ใช่ หนูมีเชอร์รี่หนูมีแอปเปิลด้วย หนูทำเชอร์รี่กลายเป็นแอปเปิล
เอา
ทำแอปเปิล
ได้อันที่หนึ่งกล้วย ไอศครีมใส่กล้วยด้วยนะคะ
แป๊บเดียว
แล้วมีอะไรอีก
นี่ เรามีแม่พิมพ์ นี่นะคะยังจะมีแม่พิมพ์วันนี้ด้วย
เอาลงมาอีกไม่เห็นอันเอาลงมาอีก ไม่เห็นเมื่อกี้นี่เหรอ
ใช่
โอ้ยจังจะแต่งแบบสวยกว่าแม่เหรอ
<laughs>
เราใส่ในนี้นะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวอันนี้พอ สีเขียวก็เป็นอะไรล่ะเนี่ย สีเขียวก็ ไม่เห็นมีสีแดงเลย สีเขียว ทำอะไรดีสีเขียว ทำ ชมพู่เขียวเหรอ
ชมพู่มีเขียวด้วยเหรอ
<laughs> ก็ไม่รู้ก็เพราะว่ามันไม่มีสีแดงสีอะไรตามให้ผสมนะเขาให้ผสมได้แต่ว่า
แต่ยูจะไม่อยากผสม เดี๋ยวเสีย
สีมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นสีหลักอ่ะ
ไม่จะไม่ชอบ
เขาไม่ได้ให้สีหลักมา
ยูจะชอบแบบสีหลัก
ก็ไม่ได้ให้สีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงมาอย่างเงี้ยผสมยาก ผสมอะไร ชมพู่คุณแม่ได้แล้วเย้
นี่ยูจะได้หัวใจด้วย
แม่ทำเชอร์รี่นะสีนี้เป็น เราไม่มีสีแดงเราก็เอาเชอร์รี่สีนี้แล้วกัน สียังไม่สุก
แม่ค่ะ เอาดินน้ำมันอันนี้ออกให้หน่อยค่ะ ให้หนูมีสวยๆมากเลย
ใจเย็นๆค่ะลูก
แม่พิมพ์นี้ยังสวยกว่าตั้งเยอะเลย กว่านู้นอีก
นี่ได้มาแล้วเชอรี่แม่ได้เชอรี่แล้วค่ะลูก เชอรี่นี้ยังไม่สุก <laughs> นี่เชอรี่คุณแม่
ขอมีดออก
โอ้ตอบปังเหลือเกินได้เสร็จแล้วเย้ไอศครีมแม่เสร็จแล้วนะไอศครีมผลไม้
เดี๋ยวดูของหนู
ก็รอดูของยูจังของแม่เสร็จแล้วเย้ เรียบร้อยรออยู่จัง
เชอรี่ของหนู
โอ้ย
<laughs> เสร็จแล้วนี่ของยูจัง
อันนี้เหรอไหน อันนี้ของยูจัง <laughs> อันนี้คืออะไรเลย
ไป
Happy Birthday เหรอ ทำไมมันดู
ใช่
อันนี้อะไรมั่งเนี่ยโอ้โห อ่ะ ไปขาย
เดี๋ยวยูจะตัดสินเอง
เย้
แม่ตัดสินให้ใครชนะ
แค่นี้แล้วกันเนาะ
ให้ใครชนะ
คุณแม่หรือเปล่าของคุณแม่สวยคุณแม่ชนะ เย้ ไอศกรีมคุณแม่เสร็จแล้ว เย้
วันนี้ก็เล่นสนุกมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด ติดตามช่อง KG ยูกิทีวีด้วยนะคะ